อยากเริ่มเทรดทอง แต่ไม่รู้จะเปิดพอร์ตที่ไหนดี ปี 2025 นี่ Exness ยังเป็นเบอร์หนึ่งเรื่องฝากถอนไว เดี๋ยวพาไปดูวิธีสมัครแบบใหม่ ง่ายและผ่านชัวร์ใน
ก่อนกดลิงก์สมัครให้เตรียม 3 อย่างนี้วางไว้ข้างตัวเลยนะครับ จะได้ไม่สะดุด 1. บัตรประชาชนตัวจริง 2. อีเมลที่ใช้ประจำ และ 3. มือถือสำหรับรับรหัส OTP ครับ
โอเคครับ หลังจากที่เราเตรียม เอกสารครบแล้วนะบัตรประชาชนอีเมลที่ใช้ในการสมัคร แล้วก็ มือถือเพื่อรับ OTP เดี๋ยวผมจะพาไปดูหน้าจอ การสมัครนะครับ เปิดมานะเราเข้าหน้าสู่ เว็บไซต์ของตัว Exness นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะ ลิงก์ไว้ที่ด้านล่างนะครับ ใครที่ อยากจะหาเว็บที่สมัครเปิดบัญชีง่ายๆนะครับ ซึ่งของ Exness เองเนี่ยก็เทรดได้ทั้งทองคำแล้วก็ Crypto เหรียญหลักๆนะไม่ว่าจะเป็น Bitcoin นะครับ Ethereum นะครับ ก็มีเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนในการลงทะเบียนกันนะครับ เราเข้ามาปุ๊บ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ คลิกนะครับ ตรงนี้ครับกดคำว่า ลงทะเบียนตรงนี้นะครับ กดเข้าไปครับ ระบบก็จะตรวจสอบนิดนึงนะว่าเราเป็น คนจริงๆหรือเปล่า หรือว่าเป็นบอทนะครับ ก็จะเข้ามาสู่หน้าตาแบบนี้นะครับ ก็จะมีให้เลือกอยู่2แถบนะครับ ก็คือ เข้าสู่ระบบเนี่ยจะเป็นขั้นตอนสำหรับคนที่มีบัญชีอยู่แล้วนะครับ คนที่มีบัญชีอยู่แล้วก็ กรอกอีเมลรหัสผ่านที่ลงทะเบียนไว้ ก็เข้าสู่หน้าตา ของระบบได้เลย ส่วนคนที่ยังไม่มีนะครับต้องเลือกตรงนี้ครับ เปิดบัญชีก่อนนะครับ หน้าตาจะเป็นแบบนี้ เลือกตรงนี้นะครับ เปิดบัญชีก่อนนะครับ ทีนี้ในส่วนของตัวเปิดบัญชีเนี่ย ก็เลือกประเทศนะครับ ประเทศที่เราอยู่ก็คือประเทศไทย เดี๋ยวเราใส่ไปครับ เลื่อนหาประเทศไทยนะครับเดี๋ยวทำไปพร้อมๆกันนะ โอเค แล้วก็ กรอกอีเมลนะครับ กรอกอีเมล เดี๋ยวผมกรอก สักครู่นะครับ เราก็ พิมพ์อีเมลของเราไป แล้วก็ รหัสผ่านที่เราต้องการตั้งนะ ก็ในเงื่อนไขในการตั้งเขาจะระบุอยู่ด้านล่างนะว่ามี ตัวเลขตัวอักษรยังไงบ้างนะแนะนำให้คือให้เป็นตัวพิมพ์ใหญ่แล้วก็พิมพ์เล็กแล้วก็มีตัวเลข แล้วก็ต้องมีอักขระ นะครับ อย่างน้อย1ตัว นะครับ ลองตั้งดูนะครับ โอเคครับ พอเรากรอกตัวรหัสตรงนี้เสร็จแล้วนะครับ ถ้าเรามันผ่านหมดมันก็จะขึ้นเป็นตัวเขียวหมดแบบนี้นะครับ อีเมล รหัสผ่านนะครับ เลื่อนลงมาด้านล่างจะมีตรงคำว่ารหัส partner นะครับ ตรงนี้จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ แต่ถ้าใส่นะครับจะพิเศษนะก็คือจะได้ มีตัว Rebate เงินคืน Rebate เงินคืนคืออะไรก็คือเงินคืนเวลาเราเทรดนะครับหรือเรียกว่าคืนเหมือนคืน เขาเรียกว่าคืนค่าเทรดหลอตเทรดที่เราเทรดไปเรียกว่าคืนค่าคอม นะครับถ้าเกิดว่าใครใส่ก็จะได้ตัวเงินคืนนะย้ำว่าต้องใส่ ครั้งแรกเท่านั้นนะถ้าเกิดว่าผ่านไปแล้วกลับมาใส่ทีหลังไม่ได้นะครับทีนี้ถ้าเกิดว่าใครสนใจใส่ก็พิมพ์คำว่า Rebate 09 นะครับก็จะได้เงินคืนเดี๋ยวผมใส่ให้ดู นะครับ Rebate 09 นะครับ แล้วก็กดคลิก ตรงนี้ครับคำว่าลงทะเบียนแล้วก็ยืนยันตัวตนเกี่ยวกับ เรื่องของตัวอเมริกานะถ้าเราไม่ได้เกี่ยวข้องก็ติ๊กตรงนี้ได้เลย แล้วกดลงทะเบียนครับปึ๊บ เดี๋ยวรอโหลดแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคก็จะขึ้นมาหน้าจอถัดมาประมาณนี้นะครับก็จะมีให้เลือกทั้งบัญชีทดลองนะครับใครที่แบบ อยากจะเริ่มต้นลองฝึกเทรดนะครับก็เลือกเป็นบัญชีทดลองก่อนได้นะจะได้คุ้นเคยนะว่า เรียกว่าอะไรหน้าตาของ อินโฟกราฟิกนะครับก็คือเกี่ยวกับ UI ของแต่ละเว็บเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกันนะเทรดผ่านมือถือเทรดผ่าน คอมนะครับลองใช้ดูก่อนได้และส่วนอันนี้เดี๋ยวเราจะลองกดตัวเปิดบัญชีจริงตรงนี้นะครับก็คือคลิกตรงนี้ครับ คลิกเข้าไปเลยครับเปิดบัญชีจริงตรงนี้ นี่นะครับ ระบบก็จะพามาหน้า ถัดมานะครับหน้าถัดมาก็ จะขึ้นบอก รายละเอียดนะครับขั้นตอนนะครับ ต่างๆทีนี้เดี๋ยวผมจะพามาดูนิดนึงนะครับการสมัครแบบเนี้ย ถือว่าค่อนข้างง่ายนะเร็วเลยนะครับแต่ขั้นตอนยังไม่ได้เสร็จสมบูรณ์นะเดี๋ยวเราต้องส่งเอกสารที่ผมบอกในตอนต้นให้กับทางโบรกเกอร์ก่อน นะครับ เราก็จะกดตรงนี้ครับกดคำว่า กรอกโปรไฟล์ให้เสร็จสมบูรณ์นะครับตรงนี้กดเข้าไปเลย ปุ๊บ ก็จะมีในส่วนของตัวให้เพิ่มตรงนี้นะครับยืนยันอีเมล เพิ่มข้อมูลโปรไฟล์นะครับแล้วกดเริ่มตรงนี้ นะครับเริ่มตรงนี้ ทีนี้มันจะมี OTP นะครับส่งมาที่อีเมล นะครับ แล้วเราก็ใส่ นะครับเลขที่เราได้มา ระบบก็จะขึ้นเป็นติ๊กเขียวแบบนี้นะครับแล้วก็ยืนยันให้ครบถ้วนนะครับ ทีนี้เรากรอกเสร็จแล้วนะก็จะมีในส่วนของขั้นตอน ให้เลือกนะวัตถุประสงค์ในการเปิดบัญชีตรงนี้เราก็เลือกเลยว่าเราเลือกเปิดเพราะอะไรนะอันนี้ผมจะเลือกเป็นเพื่อ การเก็งกำไรนะครับ แล้วก็กดดำเนินการต่อ แล้วก็จะมีเกี่ยวกับสอบถามข้อมูลส่วนตัวและสถานะ การจ้างงานปัจจุบันนะครับ ตอนนี้ เป็นอะไรนะผมเป็นในส่วนของตัว Trader Full Time นะก็จะเลือกเป็นอันนี้ไปก่อนนะครับ แล้วก็กด ดำเนินการต่อ นะครับแล้วก็จะสอบถามข้อมูลส่วนตัวนะครับ เกี่ยวกับอาชีพของเรา นะครับ เราก็เลือกที่ตรงกับเรา นะครับ อันนี้เดี๋ยวผม เลือกเป็นอันนี้แล้วกัน นะครับ แล้วก็ รายได้มาจากไหนบ้างนะครับ เราก็เลือกไปนะครับ แล้วก็กดดำเนินการต่อ ในส่วนของตัวสภาพคล่องนะครับ อันนี้จะเป็นเหมือนกับตัว ประเมินความเสี่ยงนะครับ เหมือนกับเวลาเราไปซื้อกองทุนธนาคารเขาก็จะมีการถามนะครับเดี๋ยวนี้ติ๊กตัวรายได้ นะครับเราก็ติ๊กไปคร่าวๆนะครับ ติ๊กไปครับ แล้วก็ รายได้ต่อปีที่คาดว่าจะพร้อมลงทุนเราติ๊กไปครับ ก็มีคำถามทั้งหมด16ข้อนะไล่ทำไปได้เลยครับ โอเคอันนี้จะถามเกี่ยวกับตัวประสบการณ์ นะครับ โอเคอันนี้เราเทรดมานานแล้ว แล้วก็มีเวลาวิเคราะห์อ่านข่าวอันนี้ก็ตอบไปตามจริงนั่นเลยนะ อันนี้ก็ เป็นคำถามเบื้องต้นนะไม่มีผิดไม่มีถูกครับ กรอกไปได้เลย นะครับ อันนี้เป็นคำถามเชิงความรู้นะครับ โอเค แล้วก็แผนการเทรดภายใน1ปีนะครับ โอเค เราเลือกเครื่องมือที่ใช้ในการวางแผนที่เราจะซื้อขายนะครับมีอะไรบ้างคร่าวๆนะติ๊กไปเลยครับ แล้วก็อันนี้ก็ตอบว่าเขาถามว่าคุณรู้จัก Exness เป็นครั้งแรกได้ที่ไหนนะครับ ก็ เป็นเพื่อนแล้วก็ครอบครัวหรืออะไรก็ได้ครับตอบไปได้หมด แล้วก็อันนี้ก็ติ๊กนะครับติ๊กให้ครบทุกข้อเลยนะครับมีทั้งหมด3ข้อ ก็ติ๊กให้ครบทั้ง3ข้อแล้วก็กดส่ง อันนี้เราทำผ่านมาแล้ว2ข้อนะ ข้อที่3เราก็จะยืนยันตัวเบอร์โทรศัพท์แล้วก็กดยืนยันตรงนี้ นะครับกดยืนยันตรงนี้กดเข้าไปเลยครับ แล้วก็ใส่เบอร์มือถือของเรานะครับ ทีนี้เบอร์มือถือก็จะส่ง OTP มาให้เรานะครับ เราอย่าลืมด้วยนะว่าเราเลือกให้เป็นเบอร์มือถือของประเทศไทยด้วยนะครับทีนี้เดี๋ยวเรารอรับ OTP สักแป๊บหนึ่งนะครับ ทีนี้พอเราได้ OTP มาเราก็กรอกไปได้เลยนะครับ ครบแล้วเดี๋ยวระบบมันก็ จะรันต่อเหมือนจะขึ้นว่ารายละเอียดโปรไฟล์สมบูรณ์นะครับ อันนี้ก็คือยืนยันตัวตนเลย พอยืนยันตัวตนเลยเนี่ยเขาก็จะมีขึ้นมาให้เราถ่าย นะครับ เอกสารนะครับ อย่างที่ผมบอกให้เตรียมไปก็คือบัตรประชาชน นะครับ แล้วก็กดคำว่าอัปโหลดได้เลย นะครับ กดคำว่าอัปโหลด มันก็จะขึ้นมา ให้เราทำนะครับ โอเค ตรงนี้เราก็กรอก ข้อมูล เอกสารที่เราใช้ในการสมัครนะครับ ตรงนี้เขาก็จะขึ้นมาให้เราอัปโหลด เอกสารแล้วก็ ทำไปได้เลย อันนี้ผมมีการยืนยันตัวตนแล้วนะ อันนี้ผมเอามา เรียกว่าเอามาทำให้ดูอีกรอบหนึ่งเผื่อพี่ๆเพื่อนๆน้องๆมือใหม่ จะอาจจะได้ ลองไปทำตามได้ ก็ กดอัปโหลดเอกสารตรงนี้นะครับ ใครที่ถ่ายรูปไปแล้วก็กดตรงนี้ แล้วก็กดส่งเอกสารนะครับ กดส่งเอกสาร โอเค ทีนี้ถ้าเราอัปโหลดเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปเช็คตัวดูตัวสถานะโปรไฟล์นะ บางคน อาจจะมีให้อัปเดตเกี่ยวกับการส่งเอกสารอย่างเช่น เกี่ยวกับ บิลค่าน้ำค่าไฟนะที่เป็นที่อยู่เป็นภาษาอังกฤษนะครับ เพื่อยืนยันที่อยู่ ให้ตรงกันนะครับ ทีนี้เรามากดดูตรงนี้นะตรงตั้งค่านะครับ ด้านซ้ายมือจะเห็นคำว่าโปรไฟล์ กดตรงนี้เข้าไปนะครับ เพื่อไปเช็คดูว่าสถานะเรา เป็นอย่างไรบ้างนะ ถ้าคนที่ลงทะเบียนครบถ้วนนะ มันจะขึ้นว่าเสร็จสมบูรณ์ทั้ง3ขั้นตอนนะ อันนี้ผมทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับทำให้ดูเป็นตัวอย่าง ก็ อาจจะไม่ได้ให้เห็นทั้งหมดนะครับ อันนี้ถ้าเกิดว่าเสร็จแล้วมันจะขึ้นให้เราครบ ทั้ง3ขั้นตอน นะครับ แล้วก็จะขึ้นว่ายืนยันตรงไหนบ้างแล้ว นะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะสอนวิธี การฝากเงินนะครับ ส่วนใครที่ยังทำไม่ครบก็ กดคำว่ากรอกโปรไฟล์ให้สมบูรณ์อีกรอบหนึ่งก็ได้ เดี๋ยวระบบจะขึ้นมาให้ทำ นะครับไปดูหน้าตาของการฝากเงิน นะครับ หน้าตาของการฝากเงินของตัว โบรก Exness เองเนี่ย ก็จะมีให้เลือกฝากหลายแบบนะ จะฝากเป็นตัว ถ้าเป็นครั้งแรกเลยเนี่ย อย่างตัว Crypto เนี่ย อาจจะยังใช้ไม่ได้นะ อาจจะต้องฝากเงินเป็นเงินบาท เป็น QR Code เข้าไปก่อนนะครับ ทีนี้จะฝากเงินได้เนี่ย จะต้อง ผ่านโปรไฟล์นะ ผมอาจจะ เดี๋ยวผมจะสลับโปรไฟล์อีกอันหนึ่งให้ดูแล้วกัน นะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับ อันนี้ก็เป็นโปรไฟล์ที่ ลงทะเบียน ยืนยันข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวไปดูอีกรอบหนึ่งถ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วมันจะขึ้นเป็นเนี่ยครบถ้วนแบบนี้หมดเลยนะครับเนี่ย นะครับ อะไรต่างๆนะครับเป็นการยืนยันแล้วอันนี้ก็คือขั้นตอนที่เสร็จแล้ว หลังจากนั้นเรามากดคำว่าฝากเงินนะครับ ตอนนี้ระบบก็จะเปิดขึ้นมาให้ฝากแล้วเมื่อกี้นี้ยังไม่ขึ้นใช่ไหมก็จะมีเลือกทั้งฝากเป็น BTC เป็น Ethereum ก็ได้นะใครที่มี wallet นะครับไม่ว่าจะโอนจาก Binance Bitkub นะครับโอนเข้ามาได้นะครับ แล้วก็อันนี้เดี๋ยวผมจะเลือกเป็นการฝากเป็น QR code นะครับ เดี๋ยวดู เลื่อนลงมา ต้องขออภัยด้วยครับเมื่อสักครู่นี้ที่ผมแจ้งว่าตัว QR code นะครับที่โอนเป็นเงินไทยเนี่ยตอนนี้โอนผ่านแบงก์เนี่ยตอนนี้รู้สึกว่าทาง Exness เนี่ยอัปเดตล่าสุดเนี่ยเขาจะ อาจจะระงับชั่วคราวนะไม่แน่ใจว่าเดี๋ยว อาจจะกลับมาได้อีกเมื่อไหร่นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมสอนวิธีการฝากแบบ อีกทางเลือกหนึ่งไปก่อนนะครับก็คือถ้าเรามีพอร์ต มี wallet นะครับของตัว Crypto นะอาจจะเป็น Binance หรือ Bitkub ก็ได้นะเราก็เลือกเป็นฝากตัวนี้อย่างเป็นเครือข่ายของ BNB นะครับหรือเป็น Ethereum นะครับก็ เลือกเข้าไปพอกดเข้ามานะครับมันก็จะมีให้เรากรอกในส่วนของตัว กระเป๋านะครับเราเลือกเราว่า เราจะเอาเข้ากระเป๋าอะไร นะครับ แล้วก็เดี๋ยวมันจะมีให้เราเลือกนะครับในส่วนของตัว QR code นะครับเนี่ยเราก็คัดลอกที่อยู่ตรงเนี้ย เพื่อ โอน ได้เลยนะครับถือว่าสะดวกมากๆนะครับสะดวกมากๆทีนี้ เดี๋ยวไปดูหน้าตาของการถอนบ้างนะครับถอนเงินก็เลือกลงมาที่เมนูด้านล่างนะกดคำว่า ถอนเงินตรงนี้นะครับคลิกเข้าไปครับ ถอนเงินเนี่ยก็ง่ายหน่อยนะเราเลือกเป็นแบงก์ไทยได้นะครับก็เลือกเป็นที่ online banking นะครับเลือกตรงนี้นะครับ คลิกเข้าไปนะครับ พอคลิกเข้ามาระบบก็จะขึ้นมานะครับให้เราเลือกบัญชีที่เราใช้เทรดนะครับในการถอนนะเรามีบัญชีไหนอยู่ก็ กดเลือกนะครับเสร็จแล้วก็ใส่จำนวน นะครับสมมุติว่าผมใส่ไปที่10 ดอลลาร์นะระบบก็จะแปลงเป็นเงินบาทมาให้ตาม rate ปัจจุบันนะ rate จะเปลี่ยนไปแบบ real time นะครับ วันนี้ rate อาจจะไม่ขยับนะเพราะว่านี้ที่ผมทำมันเป็นวันหยุดนะครับแล้วก็กด ดำเนินการต่อ พอกดดำเนินการต่อเราก็จะมีให้เลือกตัวธนาคารนะครับก็มีให้เลือกตามนี้ก็ทั้งกรุงเทพกรุงศรีออมสินกสิกรก็เลือกได้หมดนะครับที่บัญชีที่เราใช้อยู่แล้วก็กรอกเลขบัญชีใส่ชื่อบัญชี นะครับแล้วก็กดดำเนินการต่อ นะครับ กดดำเนินการต่อ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง ก็จะขึ้นมาอันนี้เรากรอกข้อมูลเรียบร้อยแล้วแล้วก็กดตรงนี้ดำเนินการต่อ ก็จะขึ้นรายละเอียดนะครับว่าเราเอาเข้าบัญชีไหนนะครับยอดเงินเท่าไหร่นะครับเรทเท่าไหร่แล้วก็กดยืนยัน ตรงนี้ ทีนี้ระบบ Exness ก็จะมีให้มีการยืนยันขั้นตอนนะ ก็จะมีการส่งข้อความนะถ้าเกิดว่าใครใช้แอปตัว Exness Trade ก็จะมีให้คลิก นะครับมันก็จะมีการแจ้งเตือนเป็น OTP ไปถ้ากรณีที่ไม่ได้รับนะครับก็กดคำว่าไม่ได้รับการแจ้งเตือน ระบบก็จะมีการ ส่ง ข้อมูลให้อีกรอบหนึ่งนะครับ โอเคแล้วก็จะมีให้ใส่ตัว ว่าเราจะเลือกส่งไปช่องทางไหนนะแล้วก็กดเข้าไปนะแล้วก็รอตัว เงินเข้าบัญชีนะโดยปกติก็อาจจะประมาณไม่เกิน 5-10 นาที เงินก็เข้าพอแล้วหรืออย่างช้าสุดก็คือ ที่ทาง Exness เคลมไว้ก็ประมาณ 24 ชั่วโมง นะครับ24 ชั่วโมงทีนี้เดี๋ยวเรามาดู หน้าตาของการเพิ่มบัญชีในการเทรดนะครับกดไปที่หน้า บัญชีของฉันนะครับ กดไปที่หน้าบัญชีของฉัน ตรงนี้ ปุ๊บนะครับคนที่ยังไม่เคยมีบัญชี นะครับยังไม่เคยมีบัญชีก็ กด มาเปิดบัญชีตรงนี้นะครับ มันก็จะมีให้เราเลือกนะครับกดเข้ามา เราเลือกเป็นบัญชีประเภท ต่างๆตรงนี้ก็จะมีรายละเอียดบอกนะครับรายละเอียดบอกว่า เงื่อนไข ยังไงบ้างนะ standard ฝากขั้นต่ำเท่าไหร่นะครับต้อง10เหรียญขึ้นไป นะครับถึงจะเทรดได้10เหรียญก็ประมาณ300บาท นะครับแล้วก็ spread เป็นยังไงนะครับ leverage นะครับแล้วก็ค่าคอมมิชชั่นก็คือไม่มีค่าธรรมเนียม ส่วน Standard Cent นะครับก็ฝากขั้นต่ำอยู่ที่10เหรียญนะ spread ก็จะเพิ่มขึ้นมานิดนึง นะครับ leverage ก็ไม่จำกัดเหมือนกันแล้วก็ ไม่มีค่าธรรมเนียม นะครับส่วนบัญชีที่เป็นรูปแบบของมืออาชีพนะครับก็จะดีขึ้นมาหน่อยนะครับสำหรับคนที่เทรดจริงจังนะครับก็จะมีบัญชีประเภท Pro นะครับ บัญชี Pro เนี่ยฝากขั้นต่ำก็คือ 1,000 เหรียญนะครับตีสักประมาณ 30,000 กว่าบาทไทยนะครับได้ spread ก็ ถูกลงมาอยู่ที่ประมาณ 0.1 เลเวอเรจก็ได้ไม่จำกัดแล้วก็ไม่มีค่าธรรมเนียม ในการซื้อขาย นะครับ แต่เราจะเสียแค่ค่า spread แล้วก็อีกตัวหนึ่งครับเลื่อนลงมาถัดมาก็จะเป็นตัว Raw Spread นะครับ Raw Spread ก็มีการเปิดบัญชีเหมือนกันก็คือขั้นต่ำ 1,000 ดอลลาร์นะครับตีสักประมาณ 30,000 กว่าบาท แต่ Raw Spread เนี่ยข้อดีก็คือเขาจะไม่มีในส่วนของตัว spread เลยเห็นไหม 0.00 เลย นะครับแต่ว่าจะเสียค่าคอมมิชชั่นแทนนะอยู่ที่ประมาณ 3 สูงสุดนะ 3.5 USD นะครับต่อหลอตนะครับก็ ถ้าใครที่ ออกไม้บ่อยๆเนี่ย ก็ ต้องลองมาคำนวณอีกทีหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้น ที่ผมแนะนำและคุ้มนะครับก็คือบัญชีตัว Zero สำหรับคนที่เทรดบ่อย นะครับสเปรดจะเริ่มต้นที่0เลยนะครับฝากขั้นต่ำ 1,000 เหรียญเหมือนกัน นะครับสเปรดก็อยู่ที่ 0.00 แล้วก็เลเวลเรทไม่จำกัดนะครับแล้วก็ค่าคอมมิชชั่นเนี่ยจะเริ่มต้นตั้งแต่ 0.05 เห็นไหม แล้วก็ ถือว่าค่าคอมมิชชั่นเนี่ยถือว่าถูกมากๆนะครับก็ถือว่าเป็นบัญชีที่ดีที่สุดแล้วก็คุ้มที่สุดสำหรับตัว Exness นะครับแต่ว่ามันจะมีในช่วงของข่าวนิดนึงครับที่ตัว Zero อาจจะมี ในเรื่องของค่าคอมที่เพิ่มขึ้นนะครับลองไปกดเพิ่มเติมดูเพราะฉะนั้นตรงนี้เดี๋ยวผมจะเลือกตัว บัญชี Pro นะครับ กดเข้ามาก็จะมีให้เราเลือกนะครับ เป็นบัญชีจริงนะ ชื่อบัญชีเราสามารถตั้งได้นะว่าจะให้เป็นชื่ออะไร นะครับแล้วก็เลือก leverage นะครับตรงนี้เลือก leverage ได้ว่า จะใส่ leverage เท่าไหร่นะครับ leverage ก็ยิ่งมากความเสี่ยงก็จะสูง นะครับเราก็เลือกแพลตฟอร์มว่าเราจะเทรดของ MT5 นะครับหรือว่า MT4 นะครับชื่อย่อชื่อเต็มก็คือ Meta Code แล้วก็ตั้งรหัส นะครับตั้งรหัสเสร็จแล้วก็ กดเปิดบัญชีนะครับเงื่อนไขในการตั้งรหัสจะตั้งเหมือนกับตัวรหัสที่เปิดบัญชีก็ได้ นะครับรหัสเดียวกันก็ได้หรือไม่เหมือนกันก็ได้นะเพื่อความปลอดภัย นะครับก็กรอกรหัสตามเงื่อนไขตรงนี้ให้เป็นสีเขียว ให้หมดนะครับแล้วก็กดเปิดนะครับเท่านี้ก็คือถือว่าเรียบร้อย นะครับแล้วเราก็ไปดูในส่วนของตัวยอดเงินได้ นะครับทีนี้ผมพาไปดูหน้าตาของการเทรดนิดนึงนะครับของตัว Exness นะครับถ้าเกิดว่าใครไม่ได้โหลด หรือว่าไม่ได้เทรดผ่านมือถือนะเทรดผ่านคอมถ้าเทรดผ่านมือถือก็ โหลดตัว Meta 4 Meta 5 มาได้นะครับอยู่ที่ว่าเราใช้บัญชีประเภทไหนด้วยนะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูวิธีการเข้านิดนึงนะครับก็ กดตัวนี้ครับสมมติเราใช้ตัว Exness Terminal ข้อดีของการล็อกอินนะครับ ตัวระบบเนี่ยเขาจะลิงก์ให้เลยนะไม่ต้องใส่ข้อมูลนะ ไม่ต้องใส่ข้อมูลนะมันก็จะมาหน้าตาของ สินทรัพย์ให้เราเลือกเลยแล้วเราก็มาตั้งค่า ตัว Indicator หรืออะไรที่เราใช้ได้เลยอันนี้คือข้อดีของการ ล็อกอินผ่าน ตัว Exness นะครับผ่านเว็บนะครับถ้าเราล็อกอินมาแล้วเนี่ยถ้าเป็นตัว Exness Terminal เนี่ย คลิกมาเนี่ยจะมาด้านนี้โดยตรงเลยนะครับ ไม่ต้องทำการเลือกอะไรครับ เลขบัญชี user password นะครับ เราสามารถมาเปลี่ยนตรงนี้ได้นะครับ กดตรงนี้บัญชีจริงตรงนี้มันก็จะมีให้ดูว่า เรามีบัญชีอะไรอยู่บ้างนะครับเนี่ยบัญชีที่เรามี นะครับ ตรงนี้เราก็เลือกนะครับ เราก็เลือก ได้เลยอ่ะอันนี้ก็คือถ้าเป็น Exness Terminal เนี่ยจะค่อนข้างง่ายนะครับ ใช้ค่อนข้างง่ายแล้วก็สะดวกนะครับ กราฟหน้าตาก็เหมือน TradingView นะครับ ถ้าได้ลองใช้ผมมองว่า น่าสนใจนะ ค่อนข้าง interface หรือว่า UI เนี่ยค่อนข้างสวยแล้ว นะครับ ส่วนถ้าเกิดว่าใครยังไม่ถนัดก็จะใช้ MT4 MT5 เหมือนเดิมก็ได้ นะครับ ซึ่งถ้าเป็น MT4 MT5 เนี่ย จะต้อง จำในส่วนของตัว ไปดูที่หน้าบัญชี กดตรงนี้นะครับ หน้าบัญชีเนี่ยต้องจำในส่วนของตัวเซิร์ฟเวอร์ด้านล่างนะ ต้องมาดูตัวเซิร์ฟเวอร์ด้านล่างตรงนี้ นะครับ ว่าเราอยู่ตัว เซิร์ฟเวอร์อะไรนะครับ แล้วก็ใส่เลขบัญชีแล้วก็รหัส ในการเข้า นะครับ โอเค ประมาณนี้นะอันนี้ก็คือขั้นตอนในการเปิดบัญชี ก็หวังว่าจะไม่ยากจนเกินไป ถ้าเกิดว่า ใครมีข้อสงสัยก็ พิมพ์เข้ามาถามได้เดี๋ยวผมจะแปะ ลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดว่าใครอยากได้ตัว Rebate เงินคืนนะครับ ให้ใส่ตรงรหัส partner เนี่ย ใส่คำว่า
เสร็จแล้วอย่าลืมแคปหน้าจอ ทักไลน์ @PeachCrypto พิมพ์คำว่าเข้ากลุ่ม ผมมีกลุ่มพาเทรดและข่าวสารส่งให้ฟรีทุกวัน ลุยกันครับ ปี 2025 ขอให้พอร์ตเขียวทุกคน